คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามต่อเลยเด้อครับผมสำหรับเซียนหลักสิบบนพ่อไพบูลย์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับนี่คืองวดว่างหันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
พอให้เด่นบน หลักสิบ0กับ1ครับผม
ค่ะ
พอเป็นเน้นหนึ่งแต่ว่าตัวร่องคือ0เด้อครับผม
โอ้แม่นอยู่เด้อเฒ่า
0 5 แม่นครับเลข6หางนี่ สายบนเด้อครับพี่น้องกลับมาขึ้นมาแล้วเด้อครับผมพ่อไพบูลย์ขึ้นเวทีขึ้นบัลลังก์แล้วบาทนี่
อืม
สำหรับสายบนนี่บ่พลาดเด้อครับผม
ค่ะ
เอาพี่น้องงวดวันที่16มีนาคมพอกับเฮ็ดให้ต่องวดเลยเด้อครับผม ครับครับไปเบิ่งแนวทางนำกันนะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางครับก่อนสิเบิ่งตัวเลขของพ่อไพบูลย์แอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญ กลับขึ้นมา คลิปแรกงวดแรกกับเขาแล้วครับผมก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง พ่อครับ
ครับผม
แอดมินก็มาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์เด้อครับผม
ครับสวัสดีครับผม
พ่อได้จักแสน เอ้ยหัวแม่
โอ้ถึงดอก
บ่ถึงดอก
โอ้คักคักพ่อ
ครับ
ค่ะ
มาตัวร่อง
กลับขึ้นมาแล้วเด้อพ่อ
ปาดหลักสิบพ่อแม่ ศูนย์มึงเกิ่งอยู่
ครับ เป็นหลักสิบงวดก้อนผลไก่57ข้างล่างล่ะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้มาบน
งวดนี้ มาบนครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าปีใหม่มานี่น้ำเชื่อไอ้ของพ่อมันเลิกชุดนี่บ่บนกลางต้องถือครับ
ต้องติดเนาะพ่อเนาะ
ครับโอ้
ผม
ค่ะ กินข้าวแลงไปล่ะพ่อ
กินแล้วครับทอดไข่ครับผม
โอ้มื้อนี้ไข่เนี่ยไข่ก็ปลาแดกมื้อนั้นปลาแดก
โอ้ประแดกแซ่บเลยน้ำเชื่อ
ของเสีย ไปเลยเรื่องเสีย
<laughs>
ทอดแซ่บครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ โอ้ยพ่อ
ไอ้มื้อนี้ทอดไข่เพราะว่าคำนวณมันคำนวณซ่าเพราะว่าดีใจน้อยนึงก็เลย
ดีใจน้อยหนึ่งเป็นตัวเลีย
ไม่ได้คำนวณ
ครับ
ตน
โอ้
ค่ะ
ครับ
โอ้ยอยากถือคือพ่อหลายๆเด้มันบ่คุ้มเดะพ่อ
แม่นอยู่ครับ
อืมมันหมดหลายมาแล้วแหมพ่อบัดเลย ขาหน้าสิก้าวไปเต็มบ่ขาหลังสิไปนำบ่จั่งซี้แหมพ่อ
ครับครับก็ระวังก็แล้วกันครับผมเล่นแบบระวังระวัง
แม่นอยู่ครับพ่อครับค่อยๆเก็บเล็กผสมหน่อยไปก่อน
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ก็มาในงวดที่สองนะพ่อเนาะงวดแรกพอขึ้นสังเวียนกับเขาเต็มๆเลยครับผม
แม่น
หลักสิบบนวันนี้งวดวันที่16มีนาคมเอาพ่อบาทนี้ ครับ
เอาเลขเด่นหลักสิบก่อนนะครับเนาะหลักสิบบน
ครับผม หลักสิบบนเด่น
ครับงวดนี้ให้สองตัวมาตัวหนึ่งครับให้8กับ9นะครับบนครับ
8กับ9อันที่ว่าสามตัวตะเก้านี่มีบ่พอหรือว่าพอคัดแล้วเหลือสอง
คัดมันมี5 8 9แล้วแต่ว่าเอา5ออกเอา8กับ9ครับผม
อ๋อครับผม
อืม
ครับ
8กับ9
ครับวิ่ง8ครับผม
วิ่ง8หลักสิบครับผม
ครับ ถ้า8มามีชุด เด่น8ก็มี80 82 83ครับ
80 82 83
ครับผม เลข9คือชุดล่องครับผม
ครับพ่อ
93 94 95ครับ
93 94 95ครับ
ครับเลข3ตัวถึกยากเนาะครับเนาะบ่ต้องเอาดอกงวดนี่เอา6
<laughs> โอ้ยพ่อเว้าเป็นตาเหลือโตน
เอามันหางเดียวนึงพ่อ
ครับ แม่นมันมาแล้วมันมาเรียกตัวแทนตัวแทน4คือเก่าแม่นบ่มาเรียกตัวแทนคือพ่อบอกน่ะ
โอ้
โอ้ตัวแทนมัน4กับ9บ่
มาตัวแทน
แม่นๆ
ครับผม
สี่เป็นเก้า
อืมน้ำเชี่ยบ่รู้จัก
พ่อถ้างั้นลูกขอหางหนึ่งแล้วก็ขอตัวแทนอีกหางหนึ่งครับผม
ครับเอา3ตัวชุดเดียวแล้วกัน
ครับพ่อ
ครับเอา682ครับเน้นเน้นเน้น82ครับงวดนี้
682เน้นที่82เด็กสองตัวครับ
ครับผม
โอ้
2 ตัว
สามตัวนี่คือเน้น หมดเลยนะพ่อเนาะ
682ครับผม
ถ้าเลขตัวแทน682แล้วครับพ่อ
เลขตัวแทน6ก็ขึ้น1ครับผม แทน6ก็ขึ้น1
เลขสิออกมาประมาณไหนครับพ่อถ้า682นี่1
682คันเลขตัวแทน6ก็ขึ้น1ครับ182ครับผม
182ครับผมอ๋อ
ครับครับนี่แหละมีตัวนี้ตัวแทนเขา
ครับผม
บัดนี้ล่างพ่อดิบัดนี้
มันนี้ชุด
ครับข้างล่างครับข้างล่าง6กับ9ครับ
ล่าง 6กับ9โอ้พ่อให้เก้าบนเก้าล่างเลย
ครับติดบนติดล่างครับเอาวิ่ง6ครับผมข้างล่าง
วิ่งหก
วิ่ง6ล่าง
ครับเลขชุดเด่น6ครับ62 64 69ครับ
62 64 69
9ชุดล่องครับผม91 96 98ครับ
91 96 98
ขีดเส้นใต้คือ64ครับผม
64
ครับครับ
ข้างบนนี่ขีดเส้นใต้82บ่พ่อ
แม่นครับ82 ครับผม
ครับ 82หางเดียว
ครับผม
ครับ นี่คือแนวทางเลขของพ่อไพบูลย์เด้อครับผม หลักสิบพ่อเพิ่นก็ว่าสูตรนี้ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเขา กับแม่นทั้งบนทั้งล่าง งวดก่อนกับ เขาล่างเนาะพ่อเนาะ งวดล่าสุดนี่เขาบน
ครับผมไป ปี65ยังบ่ผิดครับ มาทั้งเลขชุดครับ เลขชุดบ่บนกระล่างต้องถูกครับ
ตั้งแต่ปีใหม่มาเนาะพ่อเนาะ
อืม
แม่นครับผม
ครับ เด็กชุด
เดี๋ยวเด้ออันพ่อเพิ่นสิสลับเด้งวดนั้นพ่อเพิ่นเข้า57งวดนี้พ่อเพิ่นเข้า05งวดนี้ย้านเป็นลางสมมุติ <laughs> น้ำเชี่ยคิดเอาเด้อพ่ออันนี้
ครับผมกันเป็นล่างก็คือ64ชุดเดียวครับผม
<laughs> ครับพ่อ
ค่ะ
64
64ลอตเตอรี่ไว้โหลดสักคู่สองคู่ครับ
อืม
ส่วนมากเลขพอบ่กลับอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับปักหลักสิบครับผมหลักสิบบนล่างครับ
ปักหลัก ครับผม งวดว่างหันกับบ่กลับเลยครับผม05 64งวดนี้ล่างพอมั่นใจ
อืม
บนก็คือ82ครับผม
ค่ะ
ครับผม
เอาพ่อลูกก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
ครับไปอยู่ดีมีแห้งทั้งสองคนเด้อครับน้ำเชี่ยก็ได้
ครับพ่อ
พ่อก็อยู่ดีมีแรง เอ้า
เสียงเขา
พระเอกลูกล้อ
พระเอกรูปหล่อตัดผมใหม่
จ้า อย่าปากอย่าปากพ่อแม่สิสวัสดีพ่อใหญ่อย่าปากเงียบ
เอา
เอาพ่อบัดน้ำเชี่ยก็อวยพรให้พ่อกับครอบครัวอยู่ดีมีแรงคือกันเด้อพ่อเด้อ
ครับคือกันครับอยู่ดีมีแห้งทั้งสองคนครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอาครับก็รบกวนพอส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พ่อหวัดดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้มาแล้วเด้อครับผมตามต่อให้พี่น้อง เร่งด่วนครับผมก็สำหรับเลข หลักสิบบนพ่อไพบูลย์ครับผม ก็ แม่นทั้งบนทั้งล่างครับผมตามที่ในคลิปเนาะพี่น้องเนาะก็อาจสิเข้าสลับกันหรือว่าเข้า ต่อเนื่องแหละครับผมบนล่างก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่ 16 มีนาคม 65 สุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ